สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอฟางนะคะ วันนี้แม่หมอฟาง มากับหัวข้อคลิปที่ว่า เข็มทิศชีวิต ที่จะนำทางคุณในช่วงนี้ จะ เป็นในรูปแบบใด ต้องใช้คำพูดนี้เนาะ ยังไม่ได้ มีข้อความหรือ ความรู้สึกใดเลยนะที่จะมา ในวันนี้จริงๆอะแต่มันให้บริบทว่าเข็มทิศชีวิตนะ กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นว่ามันจะหมุนไปทางทิศทางใด มันก็ล้อไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การดำเนินชีวิตของเรา แล้วมีคำพูดหนึ่งที่อยากจะพูดกับเพื่อนๆในวันนี้เลยนะคะ ปล่อยวางบ้าง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปเครียด กับ อะไรที่มันยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ทุกๆอย่างมันเป็นช่วงเวลาและเหตุการณ์ ที่ใช่ที่เหมาะสมที่ควร เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือบริบทรอบนอกได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมอง ความรู้สึก เราเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกก่อน จากใจเราก่อนที่ยอมรับ ในตัวเราเนี่ยกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์นั้นๆ ยอมรับใจตัวเองก่อน เปลี่ยนที่ใจเราก่อน เราจะ action ออกมาได้อย่าง เป็นตัวเองที่สุด กลับมาที่ตน กลับมาที่ตน กลับมา ยิ้ม ยิ้มให้ได้ แล้วก็มีความสุข ในทุกๆวัน เพื่อนๆเรียนรู้ ใช้คำว่า เหตุการณ์สถานการณ์ได้เป็นบททดสอบ ได้มาหล่อหลอมเพื่อนๆให้ได้เรียนรู้ไปโดยปริยาย เข้าใจทุกๆอย่างและเข้าใจชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นใน ช่วงระยะเวลา ไม่ว่าจะ 2-3 ปีที่ผ่านมา 4 ปีที่ผ่านมา หรือ 10 ปี หรือ 4 เดือน หรือตั้งแต่เมษาปีที่แล้ว ตุลาการที่ผ่านมา กันยา หลายๆเหตุการณ์ที่มันเข้ามาพลิกผันเนาะ มันจะมีเหตุการณ์ที่พลิกผัน ที่ มันก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เดี๋ยวเมษาก็จะมีอีก เมษาพฤษภาฟ้าใหม่ พฤษภามีก่อนสิงหาพอท่อ88 แล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้ไปอีก แล้วก็เจอตุลาการ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ให้วางใจในทุกๆอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คือเรารู้เท่าทัน แล้วสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือ ไม่ต้องไป อะไรมาก อยากให้มีความสุขค่ะ อยากให้มีความสุข อยากให้วางใจทุกๆอย่างมัน เมื่อเราโล่งอ่ะ โปร่งเบาสบายอ่ะ ทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์เราจะจัดการมันได้แบบเป๊ะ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 ลงล็อกเลย นะคะ เนี่ยเกินยาว ตอนแรกบอกไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะแม่หมอฟางขอเช็คพลังงานตัวตนเพื่อนๆก่อนกับวันนี้ที่จะเข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวหัวข้อคลิปเดี๋ยวไปกองกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนเจ้าของคลิปในวันนี้ เพื่อที่จะดูว่ากงล้อแห่งโชคชะตาคุณกำลังหมุนไปทิศทางใด นะคะ ประมาณนี้นะคะ ว่าเข็มทิศชีวิตกงล้อแห่งโชคชะตาของเพื่อนจะหมุนไปทางทิศทางใด มาดูเจ้าของ คลิปนี้กันก่อนดีกว่า คุณมีพลังงาน energy ใดคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆนะคะ <laughs> ขออนุญาตครูรุทุกๆท่านที่ลงมาปฏิบัติหน้าที่หลายๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ ครูรุครูบาอาจารย์ Knight of Swords นะคะ Strength นะคะ ถูกควบคุม อยู่ใช่ไหม มา โอเค มา อ่ะ เดท โอเค เจ้าของคลิป ราชินีเหรียญ กงล้อแห่งโชคชะตามาจริงๆ มันกำลังจะหมุน ให้คุณได้ค้นพบ โอเค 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 แม่หมอฟางเข้าใจแหละแม่หมอฟางเข้าใจแหละ ตอนแรกที่กำลังจะทำคลิปอะก็เปิดขึ้นมาว่าถามหัวข้อคลิปนี่แหละกับทรายสัญชาตญาณว่า มันเป็นหัวข้อคลิปนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไพ่ใบนี้ขึ้นใบนี้ขึ้น แล้วก็อีกใบหนึ่งขึ้น สิ่งที่ พูดเลยนะคะ คุณต้องการได้รับความชัดเจน ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือไม่อย่างนั้นก็ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่เข้ามาท้าทายคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องจิตใจ จิตวิญญาณ การทำสมาธิ แล้วก็การใช้ชีวิตในทุกๆอย่างเลย เหมือนรู้สึกว่าตัวเองโดนควบคุมอีกด้านหรือด้วยตัวเองนี่แหละที่ มีขีดจำกัดในตัวเองมากเกินไป จนทำให้ตัวเองไม่สามารถก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือปลดแอกชีวิตของตัวเองได้ นี่คือบททดสอบค่ะ มองให้ออกว่านี่คือบททดสอบ เมื่อวานนี้คนละ energy กันเลยนะ คนละ energy กันเลย มันมีสภาวะที่ เราคิดว่ามัน ไม่ใช่เราอะไรเงี้ย แต่เรา ซ่อนแอบซ่อนมันไว้ลึกสุดในใจ แล้วอยู่ดีๆมันมีสภาวะนี้เกิดขึ้นมา พลังงานของเพื่อนๆใช่ค่ะ เป็นคนที่ปฏิบัติ แล้วก็เดินทางเข้าสู่ จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้นะคะ ก็คือการตื่นขึ้นจากการถูกหลับไหล การปลุกจากเหตุการณ์และสถานการณ์ต่างๆ มีครูครูบาอาจารย์ปกปักรักษาอยู่ เยอะมากๆตามรอบนะคะตามรอบ ที่ท่านจะมาปกปักรักษาท่านส่งบททดสอบมาให้คุณ Higher Self ของคุณส่งบททดสอบนี้มาเพื่อให้คุณได้ เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ จะปลดแอกพันธนาการครั้งนี้ได้ยังไง นั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยนะจากพลังงานของเพื่อนๆนะคะ มันเหมือนการ ลอกเปลือกหอมก็ได้ หรือว่าเป็นการที่คุณจะ เขาเรียกไงถูกกัดเกลาอะช่วงเวลาแห่งการชำระล้างอะ ชำระล้างเลยชำระล้างหลายๆอย่างหลายๆด้านถ้าในทางพุทธแม่หมอฟางจะ แนะนำ ใช้คำนี้นะคะแนะนำว่าให้ช่วงนี้แผ่เมตตาเยอะๆแล้วก็กรวดน้ำเพราะจิตวิญญาณที่ตรงเนี้ยที่จะได้รับไม่ว่าจะอะไรก็ตามขอให้เพื่อนๆรู้แค่ไว้แค่ว่าเขาจะรับสารได้จากการที่เราแผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำแต่มันจะเป็น คลื่นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่ามีกระแสบารมีที่แผ่ไพศาลมากๆมันมากกว่าที่คุณสร้างให้กับตัวเองแต่มันแผ่กระจายให้กับผู้คนมากมายและให้กับดวงวิญญาณหลายๆดวงวิญญาณที่ติดค้างอยู่หลายภพหลายชาติขอนอกเหนือจากนี้นิดนึงนะคะแต่มันเป็นพลังงานนี้จริงๆว่าทุกๆสถานการณ์คุณไม่ต้องเก็บมาเอามาเป็นประเด็นเลย โลกใบนี้มันคือการเรียนรู้ทุกๆอย่างตัวเราเองเช่นกันเราต้องเรียนรู้ตัวเราเราชอบอะไรเรามีพฤติกรรมยังไง เรา โปรเทคยังไงเราปกป้องนิสัยของเรายังไง ปกป้องความรู้สึกไม่ใช่ปกป้องนิสัย เราต้องเรียนรู้จุดแข็งและจุดอ่อนภายในตัวของตัวเองให้ได้คราวนี้มันก็จะมีสถานการณ์เนี่ยในพลังงานของเพื่อนมีสถานการณ์ความเครียดความกังวลที่เข้ามาท้าทายเพื่อนๆว่า เนี่ยมันยากอ่ะมันยากจัง มันยากจังที่จะก้าวผ่าน จากสถานการณ์นี้มันรู้สึกว่าจะไปง้างปากเสือมันยากจังมันเครียดมันรู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อยคุณให้ความรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตัวน้อยกับสถานการณ์ที่คุณกำลังจะเผชิญหรือว่า กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำแบกตัดสินใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าแบกรับปัญหาหรือมีหนี้สินค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างยากคุณรู้สึกว่าคุณก้าวออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากลำบากเหลือเกินมองได้หลายแง่มุมมากๆเลยค่ะพอคลิปนี้เป็นคลิป random ถ้าจะเล็งเห็นในเรื่องของการเงิน คุณก็จะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันรุมเร้าเหลือเกินอยากจะหาแสงสว่างอยากจะค้นพบที่มาของรายได้จะทำยังไงแต่ก็มองไม่เห็นเส้นทางทั้งที่ตัวเองก็ไถโทรศัพท์มือถืออยู่มีเส้นทางให้มากมายแต่ก็รู้สึกว่าปิดหูปิดตาแล้วก็ใช้คำว่า ไม่ได้มองกลับเข้ามาในตนแต่ไป โทษสถานการณ์ที่มันมารุมเรา มากกว่า แต่ไม่ได้กลับไปดูที่ต้นเหตุของเรื่องนี้ ก็คือแก้ไม่ถูกจุด อยากทำห้องครัวให้สะอาดแต่ไปขัดห้องน้ำ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ มาในเรื่องของ อาชีพการงาน บางคนบางท่านอยากโยกย้าย อยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนสถานการณ์ รู้สึกว่าตรงนี้มันได้รับความกดดันเหลือเกิน จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะตัวตนของคุณคือ Hierophant นะ Hierophant แล้วก็เนี่ย ราชินีเหรียญ ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ แต่มันมีสถานการณ์รอบนอกเข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้ มันเป็นเหตุการณ์ที่จะต้องเกิด เพื่อให้คุณพบแสงสว่าง ให้คุณพบหนทาง ให้คุณพบว่าตัวเองจะต้องเข้มแข็งแล้วก็ก้าวผ่านสิ่งสิ่งนั้นมาได้ เพื่อให้เรียนรู้ว่าสิ่งนี้คือประสบการณ์ สถานการณ์ที่เพื่อนๆที่เจออยู่ เป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้การเปลี่ยนแปลง การไม่ยึด การไม่ติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้เรียนรู้ว่ากงล้อของชีวิตมันมีทั้งขึ้นทั้งลงนะ ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท ใช้ชีวิตโดยมีสติ อยู่กับตน อยู่กับตนเนี่ยแหละ จะใช้คำว่าอยู่กับปัจจุบันก็อยู่กับตน อยู่กับกายใจตน ไม่ต้องไปฟิกอะไรมาก คือให้มีความสุข ในวันนี้เลยนะ ในวันนี้เลย คีย์สำคัญในการที่จะ หมุนวงล้อแห่งโชคชะตาของตัวเองคือ vibration พลังงาน ความสุข รอยยิ้มบนใบหน้า และชีวิตที่ ผ่องใสประภัสสรที่เป็นของคุณแล้ว นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เพื่อนๆได้เก็บเกี่ยวนะคะ แล้วมาดูกันว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ เข็มทิศของชีวิตของเพื่อนๆกำลังจะหมุน ไปในทิศทางใด นะคะ นี่คือพลังงานของเพื่อนๆนะ แต่ที่จริงก็ไกด์ไปเยอะเหมือนกัน เนาะ กับสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เจอมา ซึ่งมันเป็น เหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ในรูปแบบที่คล้ายๆคำว่า แพทเทิร์นเดิมๆ ที่แม่หมอฟางเองเคยเจอ และลูกดวงหลายๆคน พบเจอกันมาเช่นกัน แล้วก็จากพลังงานที่แม่หมอฟางดึงดูดมา จะเป็นพลังงานที่ เจอเหตุการณ์เนี้ย พอเข้าใจปุ๊บเขาจะ เรียนจบชั้นนี้เลย ต้องใช้คำพูดนี้ เพื่อนๆเองเช่นกัน ที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็น คีย์ของเพื่อนๆมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ จุดประกายไฟ ใช้คำนี้ คุณเป็นดาวค่ะ เมื่อกี้ คุณเป็นดาว คุณมีแสง คุณเจอจรัสในพื้นที่ของคุณ คุณต้องมองให้เห็นว่าไม่มีเหตุการณ์ใดหรือสถานการณ์ใดเลยที่จะมาหรี่แสงคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมหรือห้องสี่เหลี่ยมที่มาปิดกั้นคุณ หรือสถานการณ์อาชีพการงาน การใช้ชีวิตคนรักเขาก็ไม่สามารถที่จะปิดสวิตช์ไฟความสว่างไสวภายในตนเพื่อนๆได้เลย จงฉายแสงของตัวเองออกมาค่ะ แล้วมาดูกันว่า กงล้อแห่งโชคชะตาเข็มทิศชีวิตเพื่อนๆเนี่ยจะหมุนไปในทิศทางใดคะ เจ็ดดาบ อะไรคือความลับ <laughs> อยู่ตำแหน่งเดิมด้วยนะ โอเค ก็ไม่ได้พูดชื่อ อันนี้ก็มาหลายรอบเหมือนกันเนาะ 4ดาบ 2ดาบ โอเค 8ไม้นะคะ ราชินีถ้วย ประกบราชินีดาบและเดอะซัน โอเค ใต้สำรับเป็น1ถ้วยนะคะ แฮปปี้แล้วเพื่อนๆ โอเค เข็มทิศ ชีวิตแล้วก็กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนะ เขากำลังจะพาเพื่อนๆ หมุนไปเจออิสรภาพทางการใช้ชีวิต นี่เลย อิสรภาพ การเริ่มต้นใหม่ บางคนบางท่านออกจากงานจริงๆ บางคนบางท่านโยกย้าย เปลี่ยนสถานที่อยู่ หรือ พาใจเราอะก้าวออกไปอีก คุณกำลัง transform อะนี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยนะคะ คุณจะกงล้อเนี่ย เข็มทิศแห่งชีวิตของคุณกำลังหมุนพานำทางคุณให้ค้นพบกับความสุขและความ success ความสำเร็จชีวิตรูปแบบใหม่ มุมมองชีวิตที่ต่างออกไป การ surrender <laughs> เฉิดฉายมากๆกับเส้นทางของตัวเอง ในทุกสิ่งที่ คุณจะได้รับดวงตาใหม่ ดวงตาที่มองทุกอย่าง อย่างเห็นจริงอะอย่างชัดเจน ว่านี่แหละคือโอกาสครั้งสำคัญ นี่แหละ ถ้าชีวิตไม่เจอเหตุการณ์สถานการณ์นั้น คุณจะไม่ได้เป็น คนที่มีบุคลิกนิสัย ความคิด ไลฟ์สไตล์แบบนี้เลย มันได้เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างในชีวิตของคุณเลยนะ เปลี่ยนแปลงตัวตนเก่าๆ เดทเมื่อกี้ขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวตนเก่าๆเลย 7เหรียญเมื่อกี้คุณได้เก็บเกี่ยว ต้องใช้คำพูดนี้ คุณได้เก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่าง มาแล้ว แล้วนั่นมันคือโอกาสครั้งสำคัญ มันคือสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ ในการที่คุณค้นพบ ตัวตนใหม่ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีพลังใจมากยิ่งขึ้น มีความ แข็งแกร่งอะ และมีปัญญาญาณที่เรียนรู้ทุกๆอย่าง และคุณก็จะผ่านมันไปได้ ด้วยความรู้สึกของคุณที่มันเอ่อล้นนะ คุณมีมุมมองโลกที่ต่างไป จากเหตุการณ์และสถานการณ์มัน แม่หมอฟางกำลังจะบอกคุณว่าชีวิตคุณเข้าสู่ขาขึ้นของชีวิตค่ะ ฟังเสียงสัญชาตญาณดีๆ ฟังทรายสัญชาตญาณดีๆ แล้วขอให้คุณมีสติกับการที่คุณได้รับสัญญาณ หรือกำลังที่จะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยปัญญาญาณ แล้วคุณจะค้นพบกับความสำเร็จในชีวิต ไม่มีกลลวงใด ในโลกใบนี้ มีแต่การที่คุณเสกสร้างมันด้วยตนเอง นะคะ ขอให้เพื่อนๆเข้าลึกไปให้สุดภายในใจตน และคุณจะค้นพบทุกอย่าง สถานการณ์สะท้อนความเป็นเรา ตัวเราสะท้อนสิ่งที่เป็นอยู่ นะคะ ความคิดและการกระทำทุกๆอย่างสอดคล้องกันหมด และเมื่อคุณร้องขอ ความช่วยเหลือจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง คุณจะได้รับ หนทางความ Success นะคะ เป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากนะ ที่แม่หมอฟางสัมผัสได้ นี่แหละคือ เข็มทิศ ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณอยู่จุดไหนแล้ว vibration ตกแล้ว เริ่มเครียดแล้วกับสถานการณ์นี้เลยอย่างเงี้ย เปลี่ยนการ ทำอะไรอยู่น่ะ คุณทำอะไรอยู่ วางมันลงก่อน ถ้าขับรถแล้วฟังไปด้วยก็มีสติก่อน มีสมาธิ ต้องใช้คำพูดนี้ไม่ใช่มีสติ มีสมาธิในการขับรถ ถ้าดื่มกาแฟก็ขอให้มีความสุขกับการที่คุณได้ดื่มกาแฟ ถ้าคุณรู้สึกว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆกับการปลูกต้นไม้หรือมีต้นไม้อะไรเงี้ย คุณก็ให้เวลากับตัวเอง แล้วก็ มีความสุขกับสิ่งนั้น ให้คุณหาความสุขเล็กๆจากสิ่งรอบตัว แล้วมันจะเก็บเกี่ยวตรงนั้นอะเป็นพลังงานและเป็นคลื่นสั่นสะเทือนที่จะเป็นมุมกว้างมากๆ ถ้าคุณยังกลับเข้ามาภายในและเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้ ขอให้คุณส่งออกไปข้างนอก แล้วคุณจะค้นพบเลยว่าคุณมีจิตใจเผื่อเอื้อเฟื้อมากๆ ที่ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็แบ่งปันผู้คน แล้วมันจะยิ่งกว่าไหม ที่เราจะกลับมาใส่ใจความรู้สึกตัวเราเอง จิตสำนึกเนาะต้องบอกว่าจิตใต้สำนึกอะมันเคยปลูกฝังไปแล้วสำหรับหลายๆท่านนะคะ ต้องใช้คำพูดนี้นะคะ ที่จะอยู่ดีๆมาฟัง 21 วัน หรือขอบคุณ 21 วัน มันรู้สึก ฟังไปเท่านั้นอะโดยที่เราไม่ได้รู้สึกจริงๆอะ ขอให้คุณขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีก่อน ส่งขอบคุณไปก่อน ถ้าคุณยังส่งขอบคุณมาให้ตัวคุณเองไม่ได้ ส่งไปภายนอกแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะย้อนกลับมาหาตัวเองเอง ถ้าคุณจะกลับมาหาตัวเองเองเลย ได้รวดเร็วถือว่าเก่งมากๆค่ะ แต่ถ้าคุณยังกลับเข้ามาภายในตัวเองไม่ได้กลับมาที่ตนไม่ได้ ก็ขอให้คุณส่งออกนอกไปเลย มองสิ่งรอบตัวที่คุณมีมองเห็นคุณค่ามองสิ่งที่คุณทำได้ก่อนมองเห็นโอกาสครั้งสำคัญมองเห็นสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราต้นเหตุคืออะไรไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุปลายเหตุเป็นเพียงที่เรารู้แล้วกับว่าสถานการณ์นั้นเราจะจัดการอะไรได้เบื้องต้น เราไปดูที่ต้นเหตุโอเคเราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วแต่เราจะขอนำสิ่งนี้ไปเป็นประสบการณ์ชีวิตเรานะเท่านี้แหละค่ะ คือขั้นตอนที่เรากลับไปดูที่ต้นเหตุ เราต้องอยู่กับตรงกลางก่อน คุณต้องอยู่ตรงกลางให้ได้ อยู่กับตนให้ได้ก่อน อยู่กับตนให้ได้แล้วก็มองทุกอย่างตามความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหมดรวมทั้งเราเช่นกัน การใช้ชีวิตของเราประสบการณ์ที่เราเจอมา การทำงานการพูดการจาการมีสังคมการใช้ชีวิตเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ใจคุณอะคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะว่าสถานการณ์รอบนอกไม่ว่าจะเป็น ถ้าบอกในมุมกว้างเลยนะคะ เหตุการณ์ที่มันกำลังจะเปลี่ยนไป ทั้งโลกหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณได้ไปรับรู้มา ให้คุณกลับมาที่โลกภายในตัวคุณเองก่อน สร้างโลกภายในของเราด้วยเองก่อน เรามาทำตรงไหน ขอให้ทำตรงนั้นให้ดีที่สุดโดยที่เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเราทำ เห็นคุณค่าไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยทันทีนี่คือการที่คุณจะต้อง มีมุมมอง ที่เปลี่ยนแปลงไป บางสิ่งบางอย่างใช่เราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้เราส่งออกไปไม่ได้ มันก้าวล่วงวาระของเขา ไม่ว่าคุณจะไปเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณแล้วเราไปเห็นไปนู่นไปนี่ไปสัมผัสถ้าเขาไม่ได้ร้องขอเราก็ไปยุ่งไม่ได้ถ้าคุณไปยุ่งมันก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ มันก็เป็นแบบนั้นเช่นนั้นอยู่แล้ว ขอให้คุณไว้วางใจในแผนที่คุณเดินมาและในสิ่งที่คุณกำลังไป แน่นอนว่าชีวิตจักรวาลโลกหมุนตลอดเท่ากับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดกายภาพนี้เช่นกันแต่จิตวิญญาณของเราก็ได้รับการเรียนรู้เยอะแยะมากมายเห็นไหมมีแต่ได้กับได้ เข็มทิศชีวิตกำลังนำทางคุณ ให้ไปค้นพบกับความ abundant ความ success ความสำเร็จและเป้าหมายในชีวิตของคุณ คุณจะได้เติบโตอย่างมีความสุข นี่คือตัวตนของเพื่อนๆ คุณจะได้เป็นอิสระภาพจากพันธนาการที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอ แม่หมอฟางไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเจออะไรมาบ้าง หลายๆคนก็จะเจอเหตุการณ์ที่หนักในแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ไม่ต้องแบก วางมันลง ไม่ต้องซ่อนความรู้สึก คุณจงเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองให้ตนเองได้รับรู้ อย่าไปมองข้าม แต่ทำความเข้าใจกับมัน เหตุการณ์นี้มันได้หล่อหลอมอะไรคุณ นำสิ่งนี้ มามองให้เห็นว่า เฮ้ย เราได้รับประสบการณ์ใดนะ จากเหตุการณ์นี้ พอเรามองเห็น คุณค่าจากสิ่งนั้นๆแล้วอ่ะ คุณจะ transform ตัวเองทันที แล้วไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะ กับการที่คุณ มีแรงกายและแรงใจ ที่พร้อมที่จะเติบโต หลังจากนั้นคุณจะพุ่งทะยานมากนะคะ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้ ชีวิตคุณกำลังเข้าสู่ความพุ่งทะยาน ความกล้าหาญแรงกาย แรงใจ ความอ่อนโยนเข้มแข็งในตัวคุณเอง มีทั้งหยินทั้งหยางภายในตนนั่นคือคนที่ครบพร้อมมากๆ แน่นอนว่าต้องดูสถานการณ์ด้วย ว่าคุณจะ action อะไรออกไป นะคะ กลับมาที่ตน กลับมาที่ตนแล้วคุณจะค้นพบทุกๆอย่างมันอยู่ตรงนี้แล้ว เริ่มณตรงนี้นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรก็ตามในไทม์ไลน์ชีวิตของเพื่อน คุณสามารถ ดึงพลังงานสุขบวกเพื่อที่จะหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาเข็มทิศชีวิตคุณให้มันไปในทิศทางแห่งความ success abundance ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางพยายามที่จะสื่อสารกับคุณ พลังงานของเพื่อนๆความสุขอ่ะ การที่เรามีความสุขอ่ะ เราจะทำอะไรตามสัญชาตญาณ intuition ของเราอ่ะ มันคือเข็มทิศชีวิตนะคะ ขอให้คุณกลับไปภายใน แน่นอนแม่หมอฟางมาในเรื่องของจิตวิญญาณ ขอให้คุณกลับเข้าไปภายในจิตใจของคุณ ให้ไปเรียนรู้นะคะ เมื่อวานนี้พลังงานของ masculine ค่อนข้างเยอะ วันนี้พลังงานของ feminine นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ อ๋อ มันใกล้พระจันทร์เต็มดวงแล้ว หลายๆอย่างแล้ว แต่มันเป็นพลังงานที่สุขบวกมากๆเลยนะ เป็นพลังงานที่ เฮ้ย ก่อนหน้านี้เราเจอเหตุการณ์อะไรมาก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสถานการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้นมาเพื่อเรา แม้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่โหทุกข์ทรมานหรือว่าย่ำแย่มากๆ ถูกกดขี่ข่มเหงกังวลกลัวอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม ทุกอย่างมันเพื่อเรา ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้พักไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มีมุมมองใหม่ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มีเวลาว่างเพราะคุณร้องขอเวลาว่าง ต้องพูดอย่างนี้จริงๆจริงๆนะคะ สุดแล้วแต่ สิ่งที่คุณดึงดูด เมื่อคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาสิ่งนั้นจะ เข้ามาแล้วก็เป็นจริง นะคะจิตใต้สำนึกของเราไม่ได้รู้จักคำว่าไม่ นะคะลองตัดคำว่าไม่ออกไปจากชีวิตก่อนนะคะ แต่เป็นการที่เรา ร้องขอและดึงดูดต้องใช้คำว่าดึงดูดเนาะดึงดูดคุณอะใช้กฎของแรงดึงดูดได้เยอะมากๆแล้วก็มีพลังงานที่สุขบวกอะพลังงานของเพื่อนๆเป็นพลังงานที่ คลื่นเดียวกันกับจักรวาลคลื่นเดียวกันกับโลกใบนี้คลื่นเดียวกันกับหนึ่งเหรียญน่ะหนึ่งเหรียญที่แบบเหรียญใหญ่ๆอะแล้วก็ความ success การเจริญเติบโตการเริ่มต้นใหม่และความที่เติบโตไปอย่างแข็งแกร่งและแข็งแรงค่ะ และฉลาดหลักแหลมอะ องค์ภูมิปัญญาน่ะคือตัวเพื่อนๆเองนะคะเจ้าของคลิปวันนี้เข็มทิศชีวิตของคุณกำลังพาคุณไปสู่ความ success ความสำเร็จการปลดแอกตัวเองจากพันธนาการทั้งปวงและชีวิตที่เหมือนเกิดใหม่ ได้เริ่มใหม่อีกครั้ง นะคะ ว้าวพลังงานในวันนี้ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะสำหรับเจ้าของคลิปในวันนี้ขอให้คุณตั้งมั่นเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำแล้วก็เส้นทางที่คุณเจอ เพราะนี่แหละ คือ ไทม์ไลน์ ชีวิตของคุณ มันเหนือมากกว่านั้นอะแม่หมอฟางกำลังจะบอกคุณว่าคุณกำลังอยู่เหนือโชคชะตา โชคชะตาของคุณ มันเป็นเพียง guideline ในชีวิตว่าเนี่ยเหมือนแม่หมอฟางอะมาเปิดไพ่ช่องลัคนาราศีมันเป็นเพียงแค่ guideline เมื่อเรารู้เท่าทันอะ เราก็จะอยู่เหนือ เราอะปรับที่ใจเรานะ ว่าเราจะ มีความรู้สึกใดกับเหตุการณ์และสถานการณ์นั้นเรายอมรับกับสถานการณ์นั้นได้ไหมเราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์รอบนอกไม่ได้แต่เราเปลี่ยนที่ใจเราได้เราเปลี่ยนที่มุมมองเราได้เราเปลี่ยนที่ความรู้สึกเราได้ จากที่เราเจอสถานการณ์นี้เราจะโวกเวกโวยวายไม่แต่ฉันไม่ต่อสารต่อเหตุการณ์นี้แล้วก็กรรมนี้แล้ว ปล่อยวาง มันก็ ไม่ได้เป็นไปตามนั้นอีกต่อไป นี่แหละค่ะคนที่อยู่เหนือ ทุกๆเหตุการณ์ และสถานการณ์นะคะมันมีวิธีหมดอะ อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับ หรือคุณจะ ไปกับมันด้วยความเข้าใจ นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณเพื่อนๆอย่างมาก ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe คอมเมนต์ ทุกๆช่องทางของแม่หมอฟางด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่มาพูดคุยกันหลังบ้าน แล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เปิดใจ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ตามที่เพื่อนๆตั้งเป้าและปรารถนา สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ในทุกๆวัน ทุกวินาที ทุกวินาทีที่เรามีลมหายใจนะคะ เราจะไม่ได้รู้สึกเสียดายเวลา และสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ จงใช้ชีวิตให้เหมือนวันสุดท้าย แล้วก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ